หนึ่งต่อหนึ่งครับ ฝั่งนี้เป็นยาวสู้จริงร้ายมากนะครับจับคู่กับเบนซ์แพร่กษานะครับ
เง่าเนี่ยดูเนี่ย
คู่นี้เบคู่คู่นี้ยาวเตะกินเปอร์นะครับ
ร้อยสองร้อยพ่อได้ตีกันเนี่ย
ฝั่งโน้นเป็นพี่ตีศรีนครินทร์หกสี่นะครับจับคู่กับชิตภูพานนะครับ
จะเล่นฝั่งไหนไง กับผมกับผมก็ได้ไหม
ตะกอเท่าไหร่
เลยจับเลยครบครบ เอาดิ
กินเบียร์อย่างเดียวแต่ก็
โอ้โหครับดูนักกีฬาครับโอ้โหไม่ให้
สามร้อยได้พี่
ไว้นักกีฬาให้เกียรติสนามหน่อยให้เกียรติสนามหน่อยเด้อ
สามร้อยได้ไหม ผมเล่นยาวนะ
โอ้โห
โอเค
สปิริตหน่อยนักกีฬาโอ้โหให้เกียรติสนามหน่อย ไปยก เบียร์ในสนามเลย
เราจับตาละไปคิดว่าแล้วก็เสียหัว
หนึ่งต่อหนึ่งครับ
มันจับ
เปียกกับมันซี่ละ
มันจับใจสู้แต่แรงมันไม่มีทำไงอ่ะ
เอาไปคือบริเวณครบได้เลยมากป่ะล่ะ
เล่นไปแล้ว
เจ้าบาทล่ะ
สามร้อย
มาลอยหนึ่ง
อุตส่าห์โฆษณาอย่างดี อะไรเนื้อใช่ไหมเนี่ย
นี่ปลานิลเขาบอก
ปลาลาดพริก
น่าจะมีน่าจะมี
เอารวมมิตรก็ได้อะไรเหลืออะไรก็เอาเลย
อะไรทะเล
ลงครับลูกนี้ครับกรรมการบอกลงครับ
ไข่ดาวด้วยนะ แต่ข้าวไม่ต้องเยอะนะ ข้าวไม่ต้องเยอะ
ยายกบได้แพ้ได้แพ้แต่เติงแพ้เดียวก็ คุ้มค่ามากเลยวันนี้โอ้โหใสมากเลยฮะ
พันร้อย
หนึ่งต่อสองครับเบนเปิดไม่ออกครับตรงนี้ครับ
เฮ้ย โอ้ย
เสิร์ฟกับผมเสิร์ฟไม่ได้เลย
เอาเปิดครับ ยาวยกเข้าไป โอ้โหครับเบนครับตะกร้อครับ
เฮ้ย ใช่
ต่างค่ายนะครับมาขอให้ยาวยกให้นะครับดูครับ เอาเบนเปิดหัวหัวยาวไหลเข้าไป
เอาแล้วพี่ก้องจะได้ทุนคืนแล้วเว้ย
กระนับสี่ต่อหนึ่งครับ
ถ้าตีแบบนี้
ตีและชิดภูพานครับ
ถ้าตีแบบนี้พี่ก้องได้ฟื้นแน่ กล้าเล่นตัวชิดมันไม่หมดแรง
หนึ่งต่อสี่ครับยาวได้สู้ได้เสิร์ฟครับ อาชิตเปิดหัว ที่ไหนกันมาครับ
กูว่าแล้วเห็นไหมเฮียเราก็มาจับไม่ทันไม่มีใครเล่นเลย
อะไร ก็
ไม่ได้จับกันนอกไง
ชอบตรงนี้แท้
เออก็มาหาบอกให้เขายกให้แต่เล่นไม่ประทับใจเขา
เอ้าไม่ชอบอะไรทางนี้ล่ะบ้า
ไม่ได้เราก็ไม่รู้ว่า
ทีมงาน
เขามาเอาหรือไม่มาเอา
ไหน
เขาพาทีมหรอวะ
วันไปอยู่ชลบุรีเหรอ
เขาพาทีมส่งเด็ก
สองต่อสี่ครับ
เออ
หน่อยไปเลย
ชิดเปิดหัว
คนอื่นเตะถ้วย
ตีไหลเข้ามาครับ
อยู่ไอ้
ชิดหยอด
บอลเตะถ้วย หมู่บ้านสีทอง เอามาทุ่มเรา ส่วนไปนะอยู่ไปสุดกูไปหรอกกูไปตัวเมื่อยสะดอก
อยู่ไกลอยู่
เมื่อนั้น ไปเตะอยู่กัมพูชา ตัวเตะแล้วหาทุ่มกว่า ไอ้ตัวบอกสี่ทีม
สี่ต่อสองครับ
ไปส่งบักกรพนัสนิคม กลับมาก็ห้องกับตีสองตายทุกคน
เอาครับท่านครับชิดลากเองครับ
มันเลยอยู่กลุ่มกันเลย
เฮ้ยแต่ก็เอานะเว้ยเล่นทำไมแข็งอ่อนเหลือเกินเสียงเสียงมีหน่อยเว้ย
มันเลยงานอยู่พุ่นหรอ
เวลามีแต่วันออกไปหา
เออ
เนี่ย
โอ้ยตายบาตี
เล่นทั้งบนตารางเอ้ยบอกแต่ชิดไม่มีแรง
ทีหลังไม่ต้องยกให้คนแปลกหน้านะมันไม่ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
โอ้ ยจะได้เงินหน่อย
ไม่รู้เขาเอาไม่เอา ไม่รู้ไม่รู้เขาเอาไม่เอาแต่ก็
บอกไม่มีแรง
ทีหลังจะต้องถามก่อนนะแต่ก็ไม่รู้เขาเอาไม่เอา น่ะดูแล้วก็อะไรนะโม
ปกติ
มาตีอันนี้เขาเขามา
ดีกว่านี้เหรอ
ดี
เปิดเหลี่ยมไว้เฉยหรือเปล่า
ไม่ได้แค่นี้ผมตีดีกว่าอีก
โอ้เปิดเหลี่ยมแล้วไอ้เด็กของเราไปขายยาทันที
ฮะ ไม่ก็เอาตัวยกดีมาแล้วไงเขาตีได้แค่นี้
อ้าวมันก็กินเปอร์เซ็นต์ไปเดี๋ยว
ทีนี้เขาก็อาจเหลี่ยมอ่อนแล้วที
เตะอยู่กิ่งแก้วไม่แบบนี้
ฮะ
เตะกิ่งแก้วไม่แบบนี้
เออนั่นไงเขามาตีอ่อยไว้ไงเผื่อมีคนลงเหลี่ยมไง
ไม่ได้ไม่ได้
จะมีคนการศึกษาน้อยหรือเปล่าลงเหลี่ยม
จะไปเจอตอเขาอีกสิ
กูนี่แหละ ไม่ใช่ใครละกูนี่แหละ
ไม่ จะ จีไปจีมาไปเจอตอเขาอีก
โอ้โห
เขามาเปิดตัวก็
เปิดตัวต้องเอาคนอื่นยกอยู่เสียคนของเรา
เสียค่ายเลยเสียชื่อค่ายเลย
อืม
แล้วมันถูกไปแล้วเขาเปิดตัวให้กินเปอร์เซ็นต์ก็ดีแล้ว
เขาให้กินเปอร์เซ็นต์เนาะ
อืม เรายกกินเปอร์เซ็นต์
ไม่ได้ไม่ชอบแต่ให้พี่น้องเสียเงินแบบไม่ได้สู้นะมึง
เห็นไหมผมไปเปิดตัวอยู่พุทธบูชา โอ้เขาหุ่มกินมากเลย สามสอง สามสองป๊อปรอข้าม สามสามอีก
ว่าแต่ชีตีไม่ดีดีดี
เสียตังค์เลยเสียตังค์ไม่มันเลย
ข้าวมันคือได้อยู่
เอาก๊อป ก๊อป
เขาเอาปลาแองเนี่ย
ได้ ไม่ได้
เออปลาแปง
แล้วก็อะไรตีเป็นแบบตีหัวแบบนั้น
ทางเลิกไป
ไอ้ตีขาวยก
เป็นสมุนขึ้นเขาเลย
อืม
เปิดใส่หัวผมเลย
เก้าต่อสองครับ น่ะโอ้โหทำ
หมดเลย
ทำอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เนี่ยเขาร้องกันอยู่
สู้ไม่ได้เลย
ต้น
เครียดเลย
เอ้า
จบเลย มีเหลี่ยมยังเลย
ไม่คืนแล้วนะไม่คืนแล้วนะ ไม่คืนแล้ว เอาแล้วเอาแล้วลดแล้ว
พี่ก้องก็ไม่ส่งซิกเลยโหก็ไม่เอาก็ไม่บอกโอ้โห
ไม่รู้ อยู่ใกล้ผม อะไรไม่เอาคืนเลยที่ผมเตะเหรอ
ได้ฝั่งนี้
ใสกว่า
ดูมองขนาดนี้มันจะไปเตะแลกข้างไปเว้นยังไม่ผ่านเลยแลกข้างมาแปงยังไม่ผ่านเลยนี่เตะมองเงี้ย
นี่ผมเล่นในจังเขาก็ได้จังได้สองไม่รอบวะ ถ้าคนก็จำเราจำเรา
เอาครับยังอยู่ครับ
ชิดชิดไปจำมาตั้งสามสี่พันบนโยนให้จังหวะ
แพ้ไปนะครับขอโทษขออภัยนะครับ